สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเรามาอยู่หน้าบ้านของ บ้านลูกค้าที่ฝากขายนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านอาบจันทร์นะคะ ทุกคน สวยไหมคะคุณนัทเห็นครั้งแรกเป็นไงบ้างความรู้สึก
สวยครับ
สวยมากๆเลยเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะเป็นแบบทาวน์โฮมนะคะ เนื้อที่ 31 ตารางวานะคะ ส่วนนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็เป็นถนนที่กว้างมากๆบ้านหลังนี้นะคะอยู่ซอย2นะคะ ซอย2ของหมู่บ้านอาบจันทร์นะคะ ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแหม่มจะพาเข้าไปที่ในบ้านนะคะ แต่ว่า ขออนุญาตให้ลูกค้าดูฝั่งด้านซ้ายมือก่อนจะเป็นทางเข้านะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าที่เข้ามาจากหน้าปากซอยนะคะ เข้ามาถึงแล้วแค่นิดเดียวซอย2แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยก็จะเป็นหลังนี้นะคะทุกคน แค่เห็นประตูก็หรูแล้วนะคะนี่ประตูหรูมากเลยสวยมากๆเลยนะคะ นี่เราเข้ามาก่อนด้านในที่เป็นประตู สวยมากค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะทุกคนจะเป็นที่จอดรถสามารถจอดได้ถึง2คันด้วยกันนะคะแบบกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ส่วนของหน้าบ้านนะคะ ข้างบนนะคะ คุณนายดูข้างบนนะคะ ว่าอันนี้พี่เจ้าของบ้านเขาทำใหม่นะคะ ก็คือไม่ให้เสียงดังนะคะ แล้วก็แบบสวยงามด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นหลังคาอีกแบบหนึ่งที่จะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะคะเราก็เปลี่ยนทำเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างสวยมากๆ บริเวณด้านข้างบ้านนะคะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าจะเอาไว้ใช้ทำประโยชน์ใช้สอยอะไรนะคะ ได้หมดเลยนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เจ้าของบ้านทำเพิ่มเติม ปูกระเบื้องสวยงามด้วย แล้วก็ปูกระเบื้องก็สวยงามด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกระเบื้องแบบนี่นะคะ ดูแบบสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ได้แบบว่าดูเลอะเทอะเนาะ โอเค อันนี้เป็นบริเวณด้านข้าง บริเวณด้านข้างอันนี้ สามารถที่จะเก็บอะไรคะคุณนัทรองเท้าเหรอ
รองเท้าครับ
อ๋อที่เก็บรองเท้านะคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย นี่นะคะ นี่เป็นแบบ บริเวณหน้าบ้านทั้งหมด กว้างขวางใช่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ
กว้างมากเลยครับ
แล้วเราก็เข้ามาที่ประตูหน้าบ้านกันทุกคน
โอ้ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่สวยมากประตูหน้าบ้านยังสวยขนาดนี้ เดี๋ยวเราถ่ายด้านหน้าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้จะมีรถจอดไว้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณนัทจะถ่ายประตูหน้าบ้าน ให้ดูก่อน ทั้งหมดเลย ใช่นี่ค่ะเข้ามาข้างในแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำแท้งน้ำก็สวยเนาะ อันนี้แท้งน้ำแท้งเก็บน้ำนะคะทุกคน แล้วก็เขาทำสวยอ่ะตรงนี้เป็นแบบช่างฝีมือดีด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบด้านข้างนะคะ
โดยรวมแล้วว่าพื้นที่หน้าบ้านนี่กว้างขวางมากเลยนะครับ
เดี๋ยว ใช่ เอาเป็นว่าแค่ชมตรงนี้ก็แบบโห คือราคากับคุณภาพของบ้านเนี่ยแบบ ราคาแบบเขาเรียกอะไรดูราคาถูกไปเลยนะคะในราคาที่เราขายเดี๋ยวพาเข้ามาชมที่บ้านกันข้างในกันอันนี้เราจะเลื่อนนะคะเป็นประตูบ้าน
ใช่ครับผม อ๋อเป็นประตูบานเลื่อนใช่ไหมคะโอ
ใช่เลื่อ้นเปิดเลื่อนแบบนี้เลยโอ้โห
ยดีเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง สวยมากๆค่ะทุกคน
โอ้โหกว้างมากเลยครับทุกคนครับ
ใช่ดูดิปูกระเบื้องเย็นสบายเดี๋ยวมันปิดประตูแป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็นประตูแบบบานเลื่อน เป็นประตูเลื่อน แบบนี้ เนี่ยค่ะ เย็น <laughs> คือแบบพื้นก็แบบเย็นอะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพื้นหินอ่อนใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะเป็นหินอ่อน
เป็นพื้นหินอ่อน
ลายหินอ่อนนะครับ
ใช่ปูพื้นลายหินอ่อนก็สวยมากๆเลยแล้วก็จะมีโซฟานะคะทุกคนค่ะมีโซฟา เย็นสบายโห
โซฟาขนาดใหญ่นั่งสบายเลยค่รับ
ใช อันนี้ก็เจ้าของบ้านให้หมดเลยนะคะ
โอ้โห
อันนี้ให้หมดเลยนะเนี่ยโซฟาก็ได้เป็นในส่วนของ ลูกค้าซื้อเพื่อปล่อยเช่าได้นะคะก็คือหมายถึงว่าเจ้าของที่ซื้อเนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรคือแบบพร้อมอยู่เลยอะค่ะเหมือนแถมเฟอร์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น
ครับผม
ที่วางทีวีตรงนี้นะคะเป็นที่วางทีวี
อืม เป็นห้องโถงที่กว้างขวางมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่นะคะ
อันนี้เพดานก็เล่นระดับสวยนะครับนี่
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราดูชั้นล่างกันก่อนเนาะมีผ้าม่านด้วยเนี่ยผ้าม่านก็สวยคือสวยทุกอย่างเลยน่าอยู่มากๆเนี่ยเป็นผ้าม่านนะคะ
ครับ ครับผม มีผ้าม่านเหล็กดัดพร้อมเลยนะครับ
ใช่ ประตูก็สวยประตูใหญ่
ครับผม
แถมแอร์ด้วยนะคะทุกคนราคานี้คือแถมแอร์ด้วยนะ ใช่แถมแอร์ด้วยสวยมากๆเลย
ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนห้องครัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมันพามาดูส่วนของครัวดีกว่า ครัวก็ดูหรูหรา
โอ้โหครัวสไตล์ยุโรปนะครับเนี่ย
เนี่ยสไตล์ยุโรปอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เนี่ยคือดูดีมากๆเลยนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะอย่างเงี้ยเหมือนเราทานข้าวร้านอาหารเนาะมีความรู้สึกเหมือนเราแบบย่อส่วนจากร้านอาหารมาเป็นที่บ้านอะไรเงี้ยเนี่ยการตกแต่งประมาณเนี้ย
ครับผม วอลเปเปอร์สวยงามนะครับ
สไตล์ ใช่ให้ถ่ายรูปให้แบบด้วยนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นห้องครัวที่ใหญ่มากๆห้องทานอาหารตรงนี้แต่เรามีห้องซักล้างเนาะก็จะประมาณตรงนี้อันนี้เขาก็จะปูกระเบื้องเหมือนกันนะทุกคน
อืม
ปูกระเบื้องลายหินอ่อน
ลายเดียวกับห้องโถงใหญ่นะครับ
ใช่ ใช่ลายเดียวกับห้องโถงนะคะ
โอ้นี่ก็เป็นครัวนี่คะเป็น
อันนี้เป็นครัวอันนั้นก็คือแบบนั่งทานข้าวได้ใช่
ครัว น้ำข้าวอืม
อันนั้นก็คือเหมือนแบบวางของหรืออะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าทำอาหารเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
โอ้นี่ไงครับเขามีฮูดดูดนะครับดูฮูดดูดฟันนะครับพร้อม
นะคะทำอาหารจะอยู่ตรงนี้ ใช่ ใช่
แล้วก็เตาแก๊สนะครับ
อ๋อดูดีมากๆเลย
ยืนทำอาหารตรงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
กว้างขวางมากเลยครับครัว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในครัวหนึ่งห้องนะครับ
มีห้องน้ำด้วยนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำอยู่ข้างๆกับครัวค่ะทุกคนอันนี้เปิดถ่ายห้องน้ำให้ลูกค้าดูก่อนเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ
ครับผม
โอ้อันนี้มันเปิดอะไรเนี่ยเปิดที่ดูดอากาศเหรอ
เป็นห้องน้ำในครัวนะครับ
ใช่เป็นห้องน้ำในครัวอยู่ด้านข้างครัว
พร้อมที่ดูดอากาศนะครับ
เอ๊ะอันนี้อะไรแบบเปิดได้ค่ะ อุ้ยอันนี้ห้องนึง
ตรงนี้ห้อง
มีห้องด้วย
ตรงนี้เป็นห้องอะไรคะ
อ๋อเดี๋ยวนะเปิดแอร์ไฟอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ไฟนี่ไงห้องข้างล่าง โอ
อื้
อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะทุกคน
ม มีห้องนอนด้านล่างอีกห้องหนึ่งนะครับ
ใช่ ห้องนอนด้านล่างอีกหนึ่งห้องดูการตกแต่งดูสิคะคุณอาร์ตดูดิสวยเลยนะ
สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย
เป็นโทนสีม่วงเนาะ
ครับผม
โทนสีม่วงสวยมาก
โอ้เป็นห้องนอนชั้นล่างอีกห้องนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะที่อยู่ข้างล่างนะคะทุกคนก็จะมีโคมไฟ อันนี้ก็แบบสวยมากนะคะ ตรงนี้เป็นธีมม่วงธีมม่วง
อืม
นี่นะจ๊ะเป็นธีมม่วง
ครับผมห้องนี้ก็มีแอร์นะครับ
ใช่มีแอร์แถมแอร์ทุกห้องนะคะ
เอรู้สึกมีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมคะ
เอ๊ะแบบต้องดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้เราก็เพิ่งมาครั้งแรกโอ้ ใช่ค่ะคุณนะคือมันเป็นลักษณะการตกแต่งที่แบบเหมือนแอบซ่อนอะแบบเราไม่รู้ว่ามีอีกห้องเนาะไม่ได้สังเกตอ่ะเปิดไฟก่อน
อืม
นี่ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแบบจะ ให้ดูก่อนเนี่ยค่ะทุกคน
โอ้เป็นห้องน้ำใหญ่นะครับ
ใช่ สวยไหมคะ
อีกหนึ่งห้องนะครับมีซิงค์ล้างครับ
โอ้โหอันนี้ห้องน้ำใหญ่มาก
ซิงค์ล้างหน้านะครับ แล้วก็เข้ามาด้านนี้ก็เป็นฝักบัวอาบน้ำนะครับ
โอ้มาก ใช่เป็น shower นะคะทุกคน
shower นะครับ โอ้กว้างมากเลยครับห้องน้ำกว้างมากจริงๆนะครับเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ห้องน้ำดูดีเลย นี่นะคะทุกคนก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างบนกันดีกว่านะคะส่วนพื้นนะคะพื้นอันนี้ก็คือจะปู แบบ กระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ
ครับผม และที่สำคัญประตูห้องน้ำเป็นแบบเลื่อนนะครับ
ใช่อึ๊บ
โอ
เลื่อนปิดก่อน
้ตอบโจทย์มากเลยครับก็คือ ได้พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค เราจะพาไปชมชั้นบนกัน
อืม
พร้อมหรือยังคะคุณนัท
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะอ่ะทุกท่านคะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวทบทวนก่อนนะหน้าบ้านเข้ามาจอดรถได้ประมาณ2คันใช่ไหมคะเข้ามาเป็นห้องโถง นี่นะคะห้องโถงก็จะปูด้วยกระเบื้องแบบลายหินอ่อนสวยๆนะคะมีโซฟาขนาดใหญ่รับแขกนะคะ
โอ
แล้วก็แถมแอร์ด้วยค่ะมีผ้าม่านสวยงามแล้วก็ชั้นวางทีวีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
้ ได้ครับแต่ พี่นัทเหลือบเห็นว่ามีที่เก็บของตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเป็นบานประตูเนี่ยครับผม
เราคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่านะครับ
เขาไปเก็บเปิดได้หรือเปล่า เว้ยเขาล็อกไว้
โอ้เขาล็อกไว้ก็เป็นพื้นที่เก็บของ
อันนี้เป็นพื้นที่เก็บของนะคะก็เดี๋ยวแบบจะพาไปชมข้างบนกันดีกว่า
ได้ครับคุณแหม่มครับ
ใช่ อ่ะเราขึ้นมาบ้านนี้นะคะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะทุกคนเนื้อที่31ตารางวานะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ครับ
เป็นบ้านใหม่ที่สวยมากๆเลยเป็นบ้านใหม่ไม่ใช่บ้านใหม่เป็นบ้านที่เหมือนใหม่นะคะทุกคนอ่ะ
ครับผม
โอเคแล้วก็ มาชมอีกอันนี้เราขึ้นมาละ เราก็มาดูอีกห้องนอนหนึ่งปึ๊บ นี่นะคะ
โอ้มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะทุกคนค่ะ
กว้างมากเลยครับคุณแหม่ม
ใช่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นผู้เช่าเคยเช่าอยู่นะคะก็คือเราจะขายพร้อมผู้เช่านะคะ
ครับผม
สัญญาการเช่าเนี่ยขั้นต่ำ1 ปีค่ะทุกคน นี่นะคะ
มีแอร์นะครับห้องนี้
ใช่ นี่ก็จะเป็นผ้ามงผ้าม่านมีแอร์นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือพื้นก็จะปูด้วยประมาณนี้นะคะ
อืมเป็นกระเบื้องลายไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีที่นอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาอีกห้องนึงนะคะ โอ้อันนี้เป็นห้องน้ำ พามาชมห้องน้ำก่อนอันนี้เป็นห้องน้ำชั้น2เดี๋ยวมาเปิดไฟแป๊บนึง
อืม อันนี้ภายในห้องน้ำชั้นสองนะครับก็มี shower
ใช่ คือห้องน้ำเขาใหญ่อยู่แล้ว
นะครับ shower ฝักบัวขนาดใหญ่
โอ้ห้องน้ำเขาใหญ่อยู่แล้วเนาะ
นะครับ
ใช่ค่ะห้องน้ำเขาใหญ่อยู่แล้ว
โอ้สวยจังเลยค่ะ อันนี้ไฟก็สวยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ สวยนี่คือไฟเหรอคะคุณนัท
<laughs>
คิดว่านางแบบ
นางแบบก็สวยอยู่แล้วนะคะ
น่ารักที่สุดค่ะ
บ้านนี้มีกี่ห้องนอนคะ
บ้านนี้เหรอคะ1ห้องนอน หนึ่งห้องนอนสามห้องนอนค่ะทุกคน
สามห้องนอนนะครับ
สามห้องนอนเข้ามาเลยค่ะสามห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งสองตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนค่ะโอ้อันนี้อีกห้องหนึ่ง สวยจังเลยแล้วก็ดูดิลายไม่เหมือนกัน แต่ละห้องลายไม่เหมือนกันเลยเหมาะกับใช่ใช่
วอลเปเปอร์สวยมากเลยนะครับเนี่ย
แล้วถ่ายรูปให้หน่อย
สวยมากเลยนะครับ
สวยดูแบบน่าอยู่นี่ขนาดแบบโล่งๆนะยังไม่ได้จัดอะไรเลยแล้วก็ผ้าม่านแล้วก็วิส่วนนี้ก็คือมาชมวิวทิวทัศน์เหรอคะ
อ๋อเป็นระเบียงเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะคล้ายๆ
อ๋อเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับยื่นออกมานะครับชมวิวนะครับ
คล้ายๆแบบหน้าบ้านใช่ ชมวิว ชมวิวทิวทัศน์ชมเพื่อนบ้านแต่จะบอกว่าแบบสัมภาษณ์ทางเจ้าของบ้านแล้วนะคะเจ้าของบอกว่าเพื่อนบ้านดีมากๆ
โอ้โห
ใช่เพราะว่าพี่เขาก็เคยอยู่ที่นี่นะคะแล้วพี่เขาก็ย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะตรงหลังเนี้ยก็เลยปล่อยเช่าค่ะแล้วก็ ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องความอะไรนะวุ่นวายเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมไม่มีนะคะอยู่แบบสงบเสงี่ยมเรียบร้อยแบบพักผ่อนได้สบายใจเลยอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นห้องเล็ก
โอ้นี่ครับมีห้อง
อีกนิดนึงห้องแต่งตัวเปล่า
ห้องแต่งตัวนะครับอีกห้องหนึ่ง
ใช่
กว้างเหมือนกันนะครับห้องเนี้ย
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นห้องแต่งตัวนะคะคุณนัท
อืม
ห้องแต่งตัวมีตู้เสื้อผ้านะคะ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็นี่เป็น เหล็กมุ้งลวดเหล็กดัดนะคะคือแบบเป็นบ้านที่สมบูรณ์มากๆเลยคือพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ
อืม
นี่อันนี้ก็วอลเปเปอร์เขาไม่เหมือนกันทุกห้องเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ในแต่ละลายไม่เหมือนกันแล้วก็สวยด้วยดูสิ
เป็นประตูบานเลื่อนด้วยนะครับที่สำคัญ่
ใช ก็สังเกตว่าทุกห้องเนี่ยเขาจะเป็นแบบประตูเลื่อนนะคะเพื่อความสะดวกเนาะแต่ว่าก็จะเป็นประตูตรงนี้เหมือนกันนิดนึงวอลเปเปอร์ไม่เหมือนกันแต่ละลายก็แสดงว่าบ้านหลังนี้นะคะทุกคนแบบก็สรุปได้ว่า3ห้องนอนนะคะและ กี่ห้องน้ำนะคะคุณนั้นข้างล่างข้างบน 2 3 ห้องน้ำเดี๋ยวนะ
โอ้มัน สามห้องน้ำใช่
3ห้องน้ำถูกต้องเพราะว่ามีตรงครัว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มีตรงครัว1ห้องมีห้องนอนล่าง1ห้องนะคะแล้วก็ตรงกลางระหว่างห้องซ้ายกับขวาเนี่ยอีก1ห้องน้ำใช่
โอ้โห
ก็มีห้องน้ำทั้งหมด3ห้องน้ำใช่แล้วก็3ห้องนอนใหญ่ๆแล้วก็แถมแอร์
ครบเลยนะครับเนี่ย นะครับ
มีแอร์ทุกห้องเลยแบบนี้
ก็ติดตั้งแอร์พร้อมใช้งานทุกห้องแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ใช่ค่ะแล้วก็นี่นะคะทุกคนก็คือสวยมากโคมไฟประดับประดา อย่างสวยงาม
เขาบอกว่าโคมไฟนี่เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ
เนี่ย เนี่ยค่ะแบบมีความรู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ย คล้ายโรงแรม
ใช่
รีสอร์ทเนาะคล้ายโรงแรมรีสอร์ทแบบตกแต่งสไตล์แบบว่าเรียบหรูอะไรประมาณเนี้ยใช่
ครับผม
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันไปแบบว่านั่งเย็นๆ
น้องแมมคะเมื่อกี้ลองดูว่าโคมไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ
สบายๆจริงเหรอคะทำยังไงคะ
ลอง กดปิดแล้วกดเปิดอีกครั้งนะคะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะเปิดอีกครั้งค่ะ
จริง
เอเป็นสีขาวนวลเห็นไหมคะ
อ้าวจริงเหรอโอ้เอาใหม่นะตอนแรกเป็นสีทองทองแล้วก็เมื่อกี้สีขาวใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะนี
สีขาวอันนี้เป็นสีขาวนะโอเคแล้วก็
่ สีขาว
เอาใหม่พี่นัทไฟเสียไหมเนี่ย
นี
อ๋อเป็น่สีนวลๆเนาะโอ้
เป็นสีนวลนวลนะครับ
สุดยอดเลยโคมไฟ มีหลายสีนะคะเนี่ยแบบว่าเพิ่งรู้ เอาใหม่อีกเป็นสีขาวเลยไหม อ่ะแล้วเรามาเล่นอู้อันนี้แบบ
นี่อันนี้จะสว่างนะคะ
ใช่ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าต้องการ
ความ
สว่างสว่างก็กดประมาณนี้ถ้าต้องการแบบสลัวสลัวแบบไม่ต้องจ้าเกินไปใช่ไหมคะก็กดอีกครั้งหนึ่งเนาะก็จะประมาณนี้
ใช่ นี
เป็นสีเหลืองเหลืองทองทอง
่
โอ้สวยงามมากเลยค่ะมีหลายแบบเนาะ
พร้อม
นี่ห้องนอน นี่ก็เป็นห้องนอนเมื่อกี้ที่แบบบอกใช่ไหมคะเมื่อกี้เราดูแล้วห้องนี้
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้ดูแล้วเสร็จปุ๊บก็มีที่นอน มีผ้าบงผ้าม่านแอร์ทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวต้องดูแบบละเอียดเลยนะเหมือนเสมือนว่าลูกค้าแบบมาดูเองนะคะเป็นเสมือนว่าลูกค้าแบบมาชมเองนี่นะคะนี่ก็จะเป็นแบบวอลเปเปอร์อีกสีนึงคือเขาทำแต่ละห้องเนี่ยเขาตกแต่งไม่เหมือนกันเลย
อืม
ใช่น่าอยู่มากๆนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นที่นอน
ห้องนี้ใหญ่มากนะคะเนี่ยแบบใหญ่จริงๆนะโปร่งสบายเลย
ที่นอน ห้องนี้ใหญ่โปร่งสบายใช่เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะไปนั่งโซฟานิ่มๆดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ลงไปชมข้างล่าง แล้วก็อันนี้เป็นบันไดลงมาข้างล่างอีกนิดนึงเขาก็จะมีราวจับด้วยนะคะ
โอ้เราจับสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวแบบเผื่อมีผู้สูงอายุหรือว่าเด็กหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นกั้นไว้เนาะเพื่อความปลอดภัยอ่ะแล้วก็บันไดไม่ชันนะคะไม่น่ากลัว
ครับผม ใช่ครับบันไดใหญ่นะครับไม่ชันนะไม่น่ากลัวเลย
โอเค นั่งตรงนี้แอร์เย็นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโซฟา นี่ค่ะ คุณน้ำมานั่งตรงนี้ค่ะมาสัมผัสความเย็น <laughs> ใช่ เย็นสบายเราต้องทดสอบแล้วว่าโซฟาแบบที่ลูกค้าจะได้เนี่ย สบายหรือเปล่า ชุดนี้ก็แพงนะคะเนาะ
สบายมากเลยครับคุณแหม่มครับ
ใช่ โอ้เย็นสบายนอนเอง
แล้วก็เพื่อนบ้านหรือแขกเข้ามาในบ้านนะครับก็มาพักตรงนี้ได้ครับดูทีวีทานอาหารนะครับสังสรรค์กันนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
สบายเลย
เอออ๋อ เย็นสบาย
นะครับ ครับผม
นอนพักผ่อนก็ได้ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็แบบประตูก็สวยประตูใหญ่
ใช่ครับ
เออ จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่บ้านเดี่ยวนะทุกคน เป็นทาวน์โฮมแต่ว่าทำไมอารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวเนาะ
สไตล์บ้านเดี่ยวนะครับโอ้โห
ใช่สไตล์บ้านเดี่ยวแบบแล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนบ้านไม่มีวุ่นวายเลยนะคะเพื่อนบ้านน่ารักมากนะคะเจ้าของบอกว่าเพื่อนบ้านดีมากๆนะคะเจ้าของแบบ confirm เองนะคะ เขาอยู่แบบนานแล้วแต่ละคนก็คือหมายถึงว่าบ้านแต่ละหลังเขาอยู่แบบนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะแบบไม่มีเสียงดัง
ใช่ครับ
ไม่รบกวนกัน หน้าบ้านก็กว้างเนาะคุณนัทถ่ายชัดไหมว่าแบบหน้าบ้านกว้างมาก
กว้างมากครับ
อันนี้เรามาเปิดแบบสว่างๆนิดนึงอันนี้ ใช่อันนี้เราเลื่อนให้ดูกว้างๆเลยนี่นะคะประตูบ้านก็กว้าง
แล้ว ใช่ครับนักบ้านกว้างขวางมากครับผมสะดวกเลยพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม
จอดรถได้สองคันนะครับ
ค่ะ
เต็มๆเลยแล้วก็หลังคาเนี่ยตกแต่งเรียบร้อยแล้วกันเสียงนะครับฝนตกไม่ดังนะครับผม
ใช่ฝนตกเสียงไม่ได้เจ้าของบอกว่าหลังจากที่ซื้อมาแล้วเจ้าของเขาทำไปอีกเยอะเลยนะหมายถึงว่าเขาตกแต่ง
ครับ
ให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนใช่
ครับผม
อือหือ แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบที่แขวนกุญแจเล็กๆตรงนี้
น่ารักน่ารักนะครับ
น่ารักกุบกิบกุบกิบเนาะ ใช่อันนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรานั่งโต๊ะทานอาหารกันนิดนึงดีกว่า นี่นะคะเหมือนร้านอาหารเลยค่ะสั่งอาหารนั่งตรงนี้
<laughs>
ใช่ก็นี่ค่ะเราก็สามารถมานั่งทานข้าวกันตรงนี้ได้ แต่ว่าครัวเราทำข้างในนะคุณนะ
ใช่ครับ
เราทำอาหารข้างในแต่ว่าเราเอามาทานตรงนี้
อื
ใช่ไหมคะ
มสวยมากเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณนัทรู้สึกว่าสวยกว่าในรูปที่เราเห็นเนาะตอนแรกจะเป็นภาพนิ่งแต่ว่านี่คือเรามาดูด้วยตัวเองนะคะจะได้ให้ลูกค้าทุกท่านได้เห็นของจริงด้วยนะคะ
ใช่ครับสวยกว่าเลย ครับผม
นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
นี้เรามาดูครัวอีกรอบนะครับ
ใช่อันนี้ทบทวนก็เป็นยังไงบ้างคะรับชมมาค่อนคลิปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่องทางของการซื้อบ้านหลังนี้ต้องติดต่ออย่างไรนะคะเดี๋ยวแบบขออนุญาตปิดประตูก่อนดีกว่าเดี๋ยวแอร์เขาออกไปข้างนอก
<laughs>
เดี๋ยวเปลืองไฟนะทุกคน อันนี้เป็นประตูใหญ่มากเลยสวย เป็นแบบเลื่อนแบบนี้
ใช่ครับประตูบานใหญ่มากครับขนของได้สบายเลยสมมติว่าซื้อตู้ซื้ออะไรพวกเนี้ย
ใช่ นี่ค่ะ
สบายเลยนะครับ
โอ้ย เลื่อนยังไงอ๋อเขาปิดไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็มีผ้าม่านหลาย step มากเนี่ยค่ะมีประตูหลายชั้นนะหลาย
ใช่ครับ
ชั้นแล้วก็มีผ้าม่านมีหลายขั้นตอนนี้เป็นผ้าม่านอีก เดี๋ยวมาเปิดให้ดูหลายๆแบบเนาะ โอเคแล้วก็จะมายืนตรงนี้แล้วกันนะคะหากสนใจบ้านหลังนี้นะคะทุกคนจะต้องทำอย่างไรนะคะก็แค่โทรหาแมวนะคะที่เบอร์ 063-841-2188
0 292188 นะคะ หรือจะ add ไลน์ ID นะคะ 063-841-2188 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีทรัพย์อีกมากมายนะคะ ที่ราคาถูกทำเลดีนะคะ แล้วก็มีโฉนดพร้อมโอนนะคะ ก็ต้องดูที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ เป็นเพจ Facebook ของเรานะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญเลยนะคะ ที่ทุกคนจะต้องได้รับชมคลิปแบบนี้นะคะ ก็เป็นช่องทาง YouTube ค่ะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าต้องถ้าเราแบบเจอทรัพย์ที่ดีแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะว่าเอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยเพจของเราหรือว่าช่องของแบบนะคะ มีทรัพย์อะไรที่น่าสนใจนะคะ อยากให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ แล้วก็ได้ทำเลดีๆ แบบนี้ อันนี้คือนอกจากซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองได้แล้ว ยังซื้อเพื่อปล่อยเช่าได้ราคาอีกด้วย เจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คนเช่าไม่ขาดเลย ใช่ ผู้
อืม
เช่าไม่ขาดเลยคือแบบ คือไม่ต้องกลัวว่าไม่มีผู้เช่า คนเยอะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ
ครับผม
คือเราสามารถเอาค่าเช่าตรงนั้นอะมาผ่อนธนาคารได้สบายมากๆนะคะ
ครับผมอืม
โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะก็เสร็จมากๆก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรับชมบ้านเพิ่มเติมนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับคุณแหม่ม
ค่ะ